ค่ะอสพพเชียงใหม่15และอสพพเชียงใหม่16นะคะออกว4กรณีน้ำป่าไหลหลากนะคะที่บริเวณ กิโลเมตรที่50นะคะถนนเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ตอนนี้น้ำไหลหลากมาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ได้เจอกับ นางสาวสุภาพรนวลจันทร์นะคะอายุ19ปีค่ะกำลังเดินทางจาก จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อจะไปทำงานที่จังหวัดเชียงรายก็มาเจอตรงจุดน้ำไหลหลากนะคะพอดี มอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะสปาร์ค นาโนสีน้ำเงินแต่ว่าน้องเขาจำเลขทะเบียนไม่ได้นะคะเพราะว่ารถเพิ่งซื้อมาไม่นานค่ะ ทีนี้ คันหน้าของน้องเขาเนี่ยเป็น คุณทหาร สองนายนี้นะคะที่ขี่นำหน้ามาแล้วก็มาเจอน้ำป่าไหลหลากด้วยกันทีนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า ขอให้ไปพร้อมๆกันได้ไหมเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันก็เผอิญว่าพอขับมาถึงตรงจุด เกิดเหตุนี้นะคะน้ำค่อนข้างแรงค่ะน้องเขาขี่ไม่ไหวก็มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ ทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์นะคะไหลลงไป ตรงที่น้ำป่าไหลหลากตรงนี้นะคะ ลงไปตรงทางลาดตรงนั้นนะคะลงไปถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็ พอดีคุณทหารคนนี้นะคะก็เลย ให้ ขับรถไว้คนหนึ่งแล้วก็ลงไปช่วยน้องคนหนึ่งค่ะก็ ไปดึงน้องแล้วก็ดึงเป้ขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มอเตอร์ไซค์ของน้องเขาก็ลอยตามน้ำหายไปแล้วนะคะยังหาไม่พบค่ะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้นี่รถยังวิ่งไปมาได้นะคะแต่ว่ารถเล็กค่อนข้างลำบากนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้รถจักรยานยนต์นะคะ ยี่ห้อสปาร์คนาโนสีน้ำเงินนะคะ ของนางสาวสุภาพรนวลจันทร์อายุ19ปีนะคะ ตอนนี้ไหลไปกับกระแสน้ำค่ะยังไม่สามารถที่จะติดตามหามาได้ค่ะ ยังโชคดีนะคะที่ มี คนที่ช่วยน้องเขาไว้ได้นะคะ ก็เลยน้องเขาก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนนะคะถลอก ขณะนี้การจราจรก็ค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะระบายรถที่สะสมออกไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ากระแสน้ำก็ยังคงไหลเชี่ยวค่ะแล้วก็ถ้าฟังดีๆนะคะอยู่ในสถานที่นี้นะคะจะได้ยินเสียงน้ำไหลค่อนข้างแรงนะคะจาก ลำธารข้างๆนะคะ กระแสน้ำไหลแรงและสีเข้มมากค่ะ ค่ะขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 12:20 น.นะคะ น้ำก็ยังคง ไหลแรงอยู่เรื่อยๆนะคะ หากมีอะไรคืบหน้านะคะอสพพเชียงใหม่15และอสพพเชียงใหม่16จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ